เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนวินนะครับ อาจารย์นินและก็น้องกระต่ายนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกษตรไดเร็คนั่นเองนะครับ ทุกปัญหาการเกษตรนะครับ
ค่ะ
เรื่องของเกษตรกรต่างๆ มีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียว
อืม
ค่ะ
มาแชร์กับเรา หรือดูรายการของเรานะครับ เรายินดีส่งตรงทุกการแก้ไขนะครับ
อืม
ผ่านทางทีวีแบบนี้เพราะนี่คือเกษตรไดเร็คนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการเกษตร ไดเร็ค นะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ทางททบห้าค่ะ เวลาดี เก้าโมงครึ่งจนถึง สิบโมง แล้วก็มีวันเสาร์ด้วยนะคะ สิบโมงสามสิบห้า จนถึง สิบเอ็ดโมงตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่นวินบอกค่ะ
อืม
วันนี้ใครที่มีข้อสงสัย มีคำถามอะไรต่างๆ เราก็สามารถมาปรึกษาได้
อืม
แล้วก็ถ้าเรามีเรื่องราวข่าวสาร เราก็จะมาอัปเดตมาบอกคุณผู้ชมอยู่แล้วแหละตลอดเลยอืม
ใช่ อ่ะคุณผู้ชมครับ อาจารย์ครับ เมื่อคืนนี้ผมนั่งดู Facebook ไปเรื่อยๆ ก็มีคนเขาพูดถึงว่าอากาศเริ่มมีมวลอากาศเย็นมาปะทะแล้ว
จ้ะ อืม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอฝนเนี่ยก็คาดคะเนได้ว่ามีอากาศเย็นจากทางจีน
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแผ่ลงมาแล้ว
เริ่มแผ่ลงมา
ค่ะ
นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย
ค่ะ
ทางจีนตอนนี้จะเริ่มเย็นหน่อยๆสัมผัสได้
อืม
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังเจอเรื่องของลมมรสุมอะไรต่างๆพอมันปะทะกันปุ๊บก็เกิดฝน
จ้า
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามองในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับเรื่องของอากาศหนาวมันมาแน่นอนนะฮะในช่วงประมาณสักสิ้นปีแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งพออากาศหนาวมาเนี่ยเรื่องของการเกษตรมันต้องเกี่ยวข้องกับดินฟ้าอากาศอะไรอยู่แล้วแหละอากาศหนาวก็มีผลเหมือนกัน
ค่ะ มีผลค่ะ
มีเรื่องโรคด้วยใช่ไหมอาจารย์
มีค่ะ คือ คือตอนนี้มันจะเป็นรอยต่อเนาะ
อืม
เอ่อ ฝนเยอะ
จ้ะ
ฝนเยอะเนี่ยก็คือพืชอ่อนแอแน่นอน
อืม
อืม
เหตุผลเพราะว่าในอากาศในไนโตรเจนมันสูงนะมันมีการทำงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพืชจะเกิดความอ่อนแอ เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้ามา มันจะเข้ามาในระยะแบบนี้
ค่ะ อ
แล้วมันเป็นกา
อ๋อ
ืม
รรอยต่อด้วยหนาว
ปลาย
อืมอืม ปลาย
อ่า
ฝนต้นหน
ฝนต้นหนา
ใช
าว่นี่
ว
ค่ะ
นะครับคือ
มันจะมีผล
ฝนเนี่ยเราเจอโรคราแน่นอนเชื้อโรคเชื้อรา
ค่ะ แน่นอน
อ่ามัน
ใช
รามีแน่นอน
ชื้นใช่่
ค่ะ
ทีนี้พอหน้าหนาวเนี่ยนะฮะแน่นอนครับที่ภาคเหนือของเราตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ
ใช่
ค่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือคืออีสาน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เจอกันก็คือโรคระบาดของโรคขอบใบแห
ขอบใบแห้ง
้ง
อ่า
นี่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะเพราะว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาแจ้งเตือนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ระวังโรคขอบใบแห้งอันนี้
ขอบใบแห้งค่ะ
ในช่วงที่อากาศเย็นกำลังจะมาหรือว่ากระแสลมแรง
อากาศเย็นใช่ ใช
ค่ะ
่
โรคนี้เชื้อมันเป็นเชื้ออะไรคะอาจารย์
อืม
คือ คือถ้าจะพูดนะคะ เอ่อ วันนี้อะไรก็แล้วแต่ระบบรากเนี่ยมีความสำคัญ ดินมีความสำคัญนะคะ
จ้ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในลักษณะของโรคขอบใบแห้ง เราจะสังเกตไหมว่าเวลามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คือเนี่ยคำว่าขอบใบแห้งเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างคือแห้งไปหมดเลย
แห้ง
อืม
แห้งไปหมดเลย คือสมชื่อของมันนะ เ
ขอบใบ
ค่ะ
พราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดจากระบบราก
แห้ง
อืม
อ่าแล้วก็เกิดจากสภาพอากาศเย็นนะคะ
จ้ะ
ดินมีความเย็น น้ำมีความเย็น ระบบรากเนี่ยคือในการทำงานของเขาเนี่ยคือมันจะการทำงานมันจะไม่ปกติ
อืม
ค่ะ
อ่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโรคขอบใบแห้งเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยเขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจากเชื้อโรคเชื้อรานะคะที่มาจากทางดินแล้วก็มาจากเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พออากาศเป็นอย่างเงี้ยเราสังเกตว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งอันนี้เราพูดได้เนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
อืม
อ่าเราก็จะต้องทำให้ดินของเราเนี่ยคือมีคุณภาพเพราะว่าในช่วงนี้พืชเนี่ยมันจะขาดเกี่ยวกับเรื่องของสังกะสี
อ
อืม
อ่าสังกะสีก็คือซิงค์
ืม
ซิงค์
อ่าเรียกเขาเรียกว่าซิงค์นั่นเองเพราะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพออากาศเข้าหนาวปุ๊บนะคะเอ่อเรื่องนี้มันมีความสำคัญแต่เราต้องดีคือเอาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละแ
อืม
อืม
ต่ถ้าเกิดว่าเราดูดูแลดินดีนะคะ
จ้ะ
อืม
โรคแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบรากระบบดินระบบน้ำด้วย
อืมอืม
ที่อยู่ในแปลงนาของเรา
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ทำพืชให้มันมีความแข็งแรงไว้
อืม อืมแสดงว่าถ้าเกิดไม่อยากจะเจอปัญหานี้เนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เราควรต้องหมั่นดูแลบ่อย ๆ
ใช
อย่างส่ม่ำเสมอสัปดาห์หนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเกิดจากอะไรคะความอ่อนแอของสายพันธุ์ข้าวที่เรานำมาปลูกด้วยเนาะ
อ๋
อ
อ่าแล้วมาแล้
อ
ืม
วก็เกิดจากสภาพดินที่มันไม่มีความสมบูรณ์มันเกิดจากการสะสมโรคอ่าที่มันอยู่ในดินด้วยมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นผลกระทบเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเราทำดินดีข้างบนมันก็จะดีตาม
อืม
อืม
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่า อย่าโทษแค่ฤดูหนาวอย่างเดียวที่กำลังจะมาแต่ว่า
ใช่ ใช
ค่ะ
ให้ดูในแปลงของเราด้วยปัจจัยภาย่ในที่เราสามารถควบคุมได้
่ ใช ปัจจัย ใช
อื่ ม
ป้องกันได้หรือส่ง่เสริมให้ดินมันดีได้เนี่ยทำไว้ก่อนเลยไม่มีอะไรเสีย
ใช ใช่ ใช่ ไม่เสียแต่ถ้าเกิดมัน
อืม
ใช่
เกิดแล้วนะคะสิ่งที่มันเกิดแล้วคือเกิดเกิดแล้วเกิดเลยนะมันไม่สามารถทำให้ใบกลับมาเขียวทั้งใบได้
อืม อ๋
ค่ะ
แต่เราจะต้องหยุดอาการนั้นให้ได้โดยการทำยังไงก็ได้ที่จะต้องให้ระบบรากมันมีการทำงานแบบสมบูรณ์
อ ครับ
ค่ะน่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ให้ต้นมันแข็งแรง
อ่าวันนี้ก็มีทางออกมาฝากสำหรับคนที่อยากจะดูแลป้องกันเขาเรียกว่าแปลงของตัวเองไม่ต้องโทษดินโทษฟ้า
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ไม่ต้องให้เทวดาเลี้ยงวันนี้เรามาเลี้ยงด้วยตัวเองกับโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้กับเกษตรโปรดีค่ะอย่างที่บอกค่ะเราต้องดูแลนะสภาพไร่สภาพแปลงนา
ค่ะ
ครับ
สวนของเราเนี่ยให้มันเขาเรียกว่าทนต่อสภาพอากาศเราไม่รู้หรอกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวอะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำแปลงของเราไร่ของเราให้ดีกับชุดนี้สูตรนี้
จริงๆ อืม
สูตรต่อวัยใบเขียวผลดกใช้ได้นานสี่สิบไร่ค่ะดินดีต้นดีฝาเขียวกับฝาแดงสองสูตรนี้สูตร เอ บี ค่ะวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อสองแถมสองยังไม่พอได้เขียวสองแดงสองนะคะแล้วก็แถมตัวพืชสู้งานซึ่งเป็นหัวเชื้อ
อืม
booster อย่างดีเร่งดอกเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักได้นะคะเป็นหัวเชื้อใช้นิดเดียวเท่านั้นผสมลงไปใช้คู่กันฉีดพ่นจะใช้คนฉีดจะใช้โดรนฉีดก็ได้หรือว่าจะจอดตามน้ำสำหรับนาได้หมดเลยนะคะเซตนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเบอร์นี้
อืม
ศูนย์ ส หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเห็นหน้าจอแบบนี้แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะครับพี่แป๊ะของเราถือสองสูตรแบบนี้สูตร
ใช่แล้ว
A สูตร B ฝาเขียวฝาแดงแบบนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับเป็นชุดสูตรคู่โตไวใบเขียวผลดกใช้งานได้ถึงสี่สิบไร่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าซื้อสองแถมสี่นะครับคุณได้ทั้งหมดตรงนี้นะฮะสองไปก่อนเลยฝาแดงฝาเขียวและอีกสองนะครับฝาแดงฝาเขียวฟรีให้แล้วอีกสองชิ้นนะครับคุณผู้ชมดูในจอตอนนี้แล้วรีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าราคาพิเศษมากๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งรีบโทรหาเรานะครับของแท้ต้องที่ทีวีไดเร็คครับ
อ่ะนะคะ ก็ย้ำด้วยว่าของแท้ก็ต้องที่ทีวีไดเร็คด้วย
ครับ ถูกต้องของแท้ต้องที่ทีวีไดเร็คนะครับแล้วคุณสามารถกดโทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้สอบถามได้เลย
ใช่
ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอย่าลืมดูแลดินหลังหน้าฝนแบบนี้จริงๆมีคำถามมานะเข้าสู่ช่วงนี้เลยดีกว่ากับถามจริงตอบจังครับถามจริงตอบจังนะครับช่วงนี้แน่นอนครับคำถามต้องถามอาจารย์ให้อาจารย์ตอบเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาอยู่
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ช่วงปลายฝนแบบนี้เจอพายุกี่ลูกอะ
โอ้โฮ
มรสุม depression โอ้โหมัน้เยอะไปหมด
นับไม่ถูกโอ
ค่ะ
เลยนะฮะแล้วก็
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่แบบว่าภาคกลางอย่างเดียวภาคเหนือมันล่องลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเวลาที่น้ำมันท่วม
ไล่ลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ดินเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะหรือว่าน้ำท่วมมันไปแล้วดินมันก็คือเหมือนเดิม
เปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนเพราะว่าน้ำที่มาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามาจากแหล่งไหนบ้าง
ครับ
จ้ะ
มันอาจจะพัดพาเอาเชื้อโรคมาพัดพาเอาสารเคมีมา
อืม
อืม
หรือว่าพัดพาเอาน้ำเน่าน้ำเสียอะไรต่างๆ
อืมค่ะ
นะคะ มาเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพดินเปลี่ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดในพื้นที่นั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วม
ครับ
นะคะ พอน้ำลดแล้วเนี่ยเรื่องของการล้างแปลงเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่มีการล้างแปลงให้ดี ข้าวถ้าเป็นนาข้าวเนี่ยข้าวอาจจะเน่าได้
จ้ะ จ้ะ
อืม
อ่าเพราะว่ามันมาจากน้ำเสียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆ
มันสะสมอยู่ในนั้นถูกไหมเราล้างเหมือนเราล้างไม่สะอาด
ถูกต้อง ถูกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังน้ำลดเนี่ยคือชุดแก้ดินเนี่ยเราอยากจะแนะนำ
อืม ครับ
ให้เอาไปใช้ในเรื่องของการล้างแปลงปลูกให้ดีเลย เพราะว่าจะทำให้ข้าวที่เรามีเอ่อเรามีเอ่อผ่านการน้ำท่วมมาเนี่ยมันไม่
อืม ครับ
ค่ะ
เกิดการเน่า
ค่ะ
อ่าค่ะ
เออ อาจารย์สมมติสมมตินะวันนี้คำว่าล้างแปลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ล้างแปลงเนี่ยคือสมมติว่าน้ำมันท่วมแล้วมันกำลังจะดีแล้วสมมติว่ามันยังมีขังอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ตัวแก้ดินเนี่ย
ค่ะ ใช้ได้เลย
จ้อตามน้ำไปได้เลย
ได้เลย แค่ดินมีความชื้นก็ได้แล้ว หรือว่าถ้ามันยังมีน้ำอยู่ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถใส่ลงไปแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอาการหลังน้ำท่วมเนี่ย เราแนะนำอย่างนี้นะ เราอยากให้ใช้แก้ดินกับสูตร เอ บี รวมกัน
อื
ครับ
อ่าสาเหตุเพราะอะไรคะ
ม
อืม
ตัวแก้ดินเนี่ยไปล้างสารพิษล้างสารเคมีนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบรากเนี่ยคือมีการทำงานสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
แล้วก็ดินจะมีความสะอาด ไม่มีเชื้อโรคเชื้อรา แต่
ค่ะ
ตัวสูตร เอ บี ของเราตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะคะในการฟื้นที่จะทำให้ข้าวเนี่ย
นี่
อื
จากที่มันมีอาการโทรม
ม ค่ะ
จากการผ่านการน้ำท่วมเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ไวขึ้น
อืม อ
อ
อ่า
ื
ืม
นี่แหละค่ะเพราะนั้นชุดเนี้ยนะคะใช้คู่กันในกระบวนการการล้างแปลงนี่คือสุดยอดมาก
ม
ใช่ซึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าอาหารจานด่วน
โอ้โฮ จานด่วนนะ
อ่า
ซึ่งวิธีการใช้อย่างที่บอกเห็นในภาพว่าบาง
ค่ะ
บางแปลงสะดวกที่จะเป็นใช้โดรนบิน
ค่ะ
อ
ใช
แล้วก็
า
่
สามารถใช้โดรนบินได้ หรือบางแปลงก็สะดวกฉีดเอง
ค่ะ ฉีดเอง
ฉีดพ่นเองก็ก็ฉีดพ่นลงได้
ค่ะ
หรือสะดวกที่จะอย่างที่บอกจ๊อตามน้ำ
จ้ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลังน้ำท่วมเนี่ยเราเราอยากให้จอดตามน้ำนะ
ลงนา จ๊อตามน้ำไปเลย
อืม
เพื่อให้มันลงดินให้ไวที่สุด
อืม
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะ
อย่าอย่าไปรอดินให้มันแห้งก่อน
ใช
คือ
อืม
่
เนี่ยกำลังดีขึ้นแล้ว มา น้ำไม่มาแล้ว มันมันร่องไปหมดแล้ว
อ่า ใช่
อา
เรา
รีบฟื้นเลย
จ๊อตามน้ำด้วยตัวแก้ดิน
ใช่
ตัวแก้ดินสูตร
ก่อน
ค่ะ
นี้
แล้วก็มาที่ตัวนี้
แล้วก็ ค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวมีอีก
ค่ะ
อีก อีกประเด็นหนึ่ง คือเขาถามว่าการใช้งานเนี่ยช่วยแนะนำเนี่ยช่วยอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่ะไล่ก่อนเลย
ค่ะ
อย่างจ๊อตามน้ำตัวนี้แก้ดินชื่อตามบอกเลยคือแก้ดิน
แก้ดิน
แก้ที่ดิน
อย่างที่บอกเลยแก้ที่ดิน
ค่ะ แก้ที่ดิน
ดินมีสารเคมีมาจากไหนไม่รู้
ค่ะ
นะฮะ สารปนเปื้อนอะไรต่างๆที่มาจากแปลงอื่นไม่รู้มีอะไรตัวนี้
ค่ะไม่รู้ค่ะ ตัวนี้เลย
ทำความสะอาดก่อนเลย
ทำความสะอาดเลยเพราะว่าตัวสูตรแก้ดินของเราเนี่ยนะคะหนึ่งนะคะทำให้โครงสร้างดินร่วนซุย
ค่ะ
ครับ
สองจะเป็นการล้างสารเคมีล้างสารพิษสามมันจะเป็นตัวปรับค่า พี เอชของน้ำเอ่อ
อืม
อืม
ของของดินและน้ำในแปลง
ของดินอืม
ค่ะ
แล้วก็ข้อที่สี่คือเขาจะเป็นตัวล้างเชื้อโรคล้างเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้ดีมาก
อืม
แล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวแก้ภาวะพวกบรรดาที่ว่าดินที่ไม่มีปัญหาดินที่มันไม่กินปุ๋ยอะไรต่างๆให้
จ้ะ
อืม
เกิดขึ้น
อืมๆ
อืม
นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัว ดินดีต้นดีสูตร เอ บี
อืม
อืม
นะคะคือฉีดพ่นข้างบนตามหรือใส่รวมกันไปเลยในการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แก้มันก็จะทำให้ไวขึ้น
อืมอืม
ค่ะ
อ่า
อืม อย่าง อย่าง
ใช่
ค่ะ
ตัวนี้จุลินทรีย์มันมี
ใช่
ใช่
หลายแบบด้วย
ใช่ค่ะคือจุลินทรีย์ของ
มีสิบกว่าชนิด
อ่าตัวนี้ของเราเนี่ยนะคะตอนนี้นะเราบอกได้เลยนะว่าความแรงของจุลินทรีย์ตัวนี้ตอนหนึ่งมิลลิลิตร
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยคือมีถึงห้าสิบเก้าล้านตัวนะตอนนี้
โอ้โฮ
ห้าสิบเก้าล้านตัว
คือมันอัปเดตขึ้นมาแล้วตอนนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต่อหนึ่งต่อหนึ่ง มิลลิลิตร นะคะเพราะว่าจากที่เป็น
อืม
สองจุดเจ็ด นะสิบยกกำลังหกตอนนี้มันกลายเป็นห้าเอ่อเขาเรียกว่า
ค่ะ
ห้าจุดห้าจุดเก้าแปด นะคะ
ค่ะ
เอ่อคูณสิบแล้วยกกำลังเจ็ดไปแล้ว
ก็ตีเป็น ห้าสิบเก้า ล้านตัว
โอ้โฮ
ห้าสิบเก้าล้านตัวต่อหนึ่ง
นั่น
ต่อหนึ่ง มิลลิลิตรนะ
มิลลิลิตรใช่
นั่นก็คือการพัฒนาสายพันธุ์ของเขา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพ
ใช่ ค่ะ
กับดินกับพื้นที่นั้น
กับดินอ่าใช่
ๆ มากยิ่งขึ้น
อืมถึงบอกว่าให้เอาตัวนี้ก่อนเลย
ค่ะคือ ใช
นะครับแล้วตัวเนี้ยคือต้นมันโทรมแล้ว
่ ค่ะ
พอมันแช่น้ำนานๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้นมันก็ไม่ได้แบบแข็งแรงเนาะ
ต้องฟื้น
ต้องฟื้นมันหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นฟูมันนิดนึง
ค่ะก็คืออาจจะมาฉีดพ่นทางใบแต่ถ้าเกิดบอกว่าสะดวกว่าอยากจะใช้สองอย่างรวมกันก็เอาลงน้ำทีเดียวไปเลย
ทีเดียว
ใช่
อ่าค่ะ
นะคะ ก็อันนี้สำหรับคนที่ทำไร่ทำนา แต่นี่สำหรับคนที่สมมติว่าอย่าง
ใช่
อย่างต่ายเนี่ย ตัวต่ายใช้
ค่ะ
อาจารย์อย่างที่ต่ายเคยถาม เดี๋ยวเผื่อต้องมาย้อน
อืม
เผื่อคุณผู้ชมซื้อไปใช้ แล้วก็เห็นเห็นเหมือนกันที่หนูบอกว่ามันจะเป็นเหมือนขาวๆ
ค่ะ อ่า
เปิดมาใช้แล้วไม่หมด อันตรงนั้นมันคืออะไรมันก็
อ่า คือสปอร์
อ่า
เป็นสปอร์
ผมเห็นผมเห็นอยู่
ใช่มันเป็นขาวๆ
ค่ะ
ผมเห็นอยู่อ่า
เพราะตอนแรก เอ๊ะ น้ำมันก็เป็นสีธรรมดาสักพักเอ๊ะ
ใช่ ค่ะ
ทำไมขาวๆ ก็เลยมาถามอาจารย์ เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมบางคนบอกว่า
ค่ะ <chuckles>
ใช้ไม่หมดเก็บ
อืม
ค่ะเก็บเอาไว้
เอาไว้แล้วเกิดอะไรแบบนี้จะได้เข้าใจตรงกันว่าอ๋อมันคืออะไร
มันคือสปอร์ของตัวจุลินทรีย์ที่นี่
อืม
อืม ๆ
ลักษณะของการใช้เนี่ยเมื่อเปิดแล้วนะคะเราปิดฝาไว้เหมือนเดิมวางไว้ในที่ร่ม
ค่ะ
อืม
นะคะที่มีลมพัดผ่านดีๆนะคะอากาศดีๆเขาจะชอบเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเปิดออกมาแล้วมาเจอขาวๆนั่นคือสปอร์ของเขา
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขามีชีวิต
เขามีชีวิต
มันมีการเจริญ
เขามีการสร้างส
อืมเจริญ
เติบโตอ
ปอร์ใช่
เติบโต
า
อ่า
ไม่ได้
อืม
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าเสียไม่ได้ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลไม่ได้เสียไม่ได้อะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ
ไม่เพราะเรานั่งใกล้ชิดกับอาจารย์ไง
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์จะอธิบายเผื่อคุณ
ค่ะ
ใช่
อืม
ผู้ชมดูทางบ้าน
ใช่ ชมอยู่
ค่ะ
ไม่ได้ดูบ่อย ๆ แล้ว
ค่ะ
ถูก
สั่งไปแล้วเห็นอย่างที่น้องต่าย
ใช
แล้วถ้าดม
บอก
่
ดมกลิ่นกลิ่นเขาก็จะมีฉุนเปรี้ยวๆขึ้นมา
ความเปรี้ยว
อืม
อันนั้นนั่นคือหมายความว่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเกิดเขาตายแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งสีอาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสองเขาจะไม่มีกลิ่นอะไรเลยหรือสามเน่าเลย
ไม่แล้วล่าสุดล่าสุดพี่นวีหนูเห็นคลิปอาจารย์นินบอกว่าจุลินทรีย์กินได้
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้าไปแล้ว
พี่ต่ายรู้ไหม
<laughs>
เจออาจารย์ครั้งแรก อาจารย์
ไม่หรอ
ค่ะ
อาจารย์ท้าให้ผมกินอ่ะ
เออ
อืม
อาจารย์บอกตัวนี้กินได้
ค่ะ
แล้วกินโชว์
ค่ะ
กินจริงๆหนูแบบ
กินจริงๆเพราะว่าเขาปลอดภัยไงคะ
อืม
เออ
แต่เราไม่ได้ทำมาให้คนกิน
ไม่ได้ทำให้คนกิน
ค่ะค่ะ
แต่
นะ อย่าเข้าใจผิด
ใช่เดี๋ยวเออ
อ่าเพียงแต่ว่าเราพิสูจน์ให้รู้ว่าเขาปลอดภัยจริงอ่าค่ะ
อ่า ก็ให้ดูว่ามันมีชีวิตนะแล้วก็มันปลอดภัยจริงๆเอออย่างนี้พี่โนวินต้องกินโชว์ไหม
ค่ะ ใช่
ไม่เอาแค่ดมเอาแค่ดมและสังเกตสีนะฮะ
ดม ดม แล้วก็ทา
เออ
เออ ทาเนี่ยเคยนะ เคยเคยทาอยู่
<laughs> ค่ะ
เออเออ
ค่ะ
จริงๆ จุลินทรีย์เนี่ยนะฮะ ในร่างกายของเราก็มี
มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือหรือ
ใช่
อ่ะ ขอโทษนะฮะ อย่างพวกนมเปรี้ยวก็มีจุลินทรีย์
ใช่จุลินทรีย์
ใช
ถูกไห่มที่เราเพียง
ถูก
ค่ะ
แต่ว่าจุลินทรีย์อันไหนมันเหมาะกับคน อันไหนมันเหมาะกับสัตว์ มันเหมาะกับพืช
ถูก ใช
อ่า
มัน
่
มันก็
ค่ะ
ก็เลือกให้มันต่างกันอย่างตัว
ใช
ใช่
นี้ก็เหมาะกับการที่จะไปแก้พวกในดินต่างๆ
่
ปรับค่า
ค่ะ
พี เอช อะไรต่าง
ใช่ค่ะแก้ทั้งดินถูในนามีน้ำก็แก้น้ำด้วย
ๆอืม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปปรับทั้งระบบเลยแต่ว่าที่แน่ๆเราบอกอย่างนี้นะคะว่าตัวแก้ดินของเราไม่ใช่เพียงแก้ดินอย่างเดียวนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เขายังเป็นตัวย่อยสลายสิ่งต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ย
อืม
ให้จากของที่ไม่มีประโยชน์กลายเป็นของที่มีประโยชน์กับพืชแล้วนอกจากนั้นแล้วเขายังไปปลดปล่อยในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอาหารที่มันยังมีการหลงเหลืออยู่ใต้ดินนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ให้พืชเนี่ยกลับนำเอามาใช้ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเขายังเป็นตัวช่วยในเรื่องของการที่จะไปดึงไนโตรเจนในอากาศเนี่ย
อืม อืม
ให้กลับลงมาทำให้พืชเนี่ยได้รับเกี่ยวกับเรื่องตัวไนโตรเจนทำให้พืชมีความเขียวแล้วก็เขียวทนแล้วก็เขียวนานอันนี้คือ
อืม
ใบเก่านะ
ค่ะ
อืม
แต่ใบใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องมีการส่งมาเพราะว่าใบใหม่ที่เอาไปเนี่ยปรากฏว่าเรามีการพัฒนา
อืม
นะคะ ทำให้นะคะจุลินทรีย์ตัวแก้ดินตัวนี้คือมันมีเขาเรียกว่า ประสิทธิภาพนี่คือมากขึ้นกว่าเดิมมันกลายเป็น
ค่ะ ค่ะ
ห้าจุดเก้าแปดคูณสิบ ยกกำลังเจ็ด
อื
อืม
อ่า
ม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติอะไรต่างๆก็แล้วแต่การทำงาน
เห็นผลก็จะเร็ว
เร็วขึ้น
ทุกอย่างมันก็จะได้ได้ผล
ไหวแน่นอน ก็ล่าสุดมีคนเอาไปใส่กับมะม่วงอะค่ะ
จ้ะ
ครับ
มะม่วงเนี่ยคือเขาบอกปลูกแล้วมันไม่โตเลยดินมัน
จ้ะ
อืม
ไม่ดี
จ้ะ
ปรากฏว่ามะม่วงเนี่ยมันอยู่แค่เขาบอกแค่เอวเขาแต่เอาไปใส่แค่สองอาทิตย์มะม่วงขึ้นมาท่วมหัวเลย
จ้ะ
อื
อื
มมันอาจจะไปปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างในดิน
นะคะ อ่า
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าไปเปิดระบบหน้าดินฟื้นฟูแล้วเข้าไปสร้างระบบรากเพราะตัวนี้เนี่ยพอใส่ลงไปในดินแล้วเขาจะไปสร้างระบบรากสีขาวนะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นรากหาอาหารเป็นรากชุด
จ้ะ
อืม
ใหม่ๆออกมา
ค่ะทำให้เขา
อืม
ค่ะ
หาอาหารได้อย่างดีนั่นก็ทำให้พืชที่ได้ใส่สูตรในแก้ดิน
ใช่
มันก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกับมะม่วง่ที่อาจารย์บอกนะคะ
ค่ะ ใช
ส่วนใครที่อยากจะบอกเฮ้ยเห็นแบบนี้ฟังแบบนี้แล้วอยากจะใช้เข้าสู่ช่วงนี้กันดีกว่ากับเกษตรโปรดีค่ะ
ค่ะ อืม
จริงๆใช้สูตรเนี้ยสูตรแก้ดินไปอาจจะประหยัดปุ๋ยมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าพอใส่ไปมันจะไปช่วยเหมือนทำให้ปุ๋ยที่เคยใส่ลงไปแล้วมันไม่กินปุ๋ยอ่ะเพราะว่าดินมันแข็งดินมัน
ค่ะ ดิน
อืม
แห้ง มันทำให้ดินของเราเนี่ยได้กินปุ๋ยต้นไม้ได้กินปุ๋ยมากยิ่งขึ้นกับไอ้ที่เราเก่าอะนะคุณผู้ชมที่เราใส่ลงไปก็อาจจะประหยัดปุ๋ยแล้วก็ใส่น้อยลงไปด้วยเพราะเรามาแก้ตัวที่ดินค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของปรับค่า พี เอช ในดินด้วย แก้ปัญหาดินทั้งระบบให้ดีกับเซตนี้ ดินดีต้นดี สูตรแก้ดิน ซื้อสองแถมสองค่ะสี่ขวดสี่ลิตรใช้งานได้สี่สิบไร่มีไร่นาสวนยาวๆได้เลยลดพวกย่อยสลายตอซังฟางข้าวข้าวดีดข้าวเด้งได้หรือแค่มีอยู่ไม่กี่ต้นนะมีไม้ดอกไม้ประดับมีไม้กระถางสามารถซื้อเอาไปเก็บเอาไปใช้มีไว้ดีกว่าไม่มีเวลาใช้งานเราจะได้ใช้ได้ทันด้วยการใช้งานก็ง่ายมากเลยคุณผู้ชมค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ราคาดีซื้อสองแถมสอง ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งค่ะ
เมื่อกี้ที่ฟังอาจารย์พูดไปว่าแก้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช
ดังนั้น่เนี่ยหลังน้ำท่วมจำเป็นต้องใช้นะครับ หรือถ้าน้ำแบบว่าจริงๆเนี่ยน้ำหน้าแล้งอ่ะก็จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าจะทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงด้วย
ใช
รากแข็ง
่
ค่ะ
แรงด้วยนะครับ ชุดนี้เซตสี่ขวดสี่ลิตรนะครับ ใช้งานได้ถึงสี่สิบไร่ คุณผู้ชมครับจำง่ายๆ นี่คือสูตรแก้ดินนั่นเองนะครับ ซื้อสองแถมสองได้ถึงสี่ขวดสี่ลิตรนะครับ ในราคาพิเศษเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท กดหาเราที่ศูนย์สองครับหกหกหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ซื้อกับเราของแท้ต้องที่ทีวีไดเร็คนะครับ อ่ะได้ความรู้มาเพียบเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงของถามจริงตอบจังกันต่อดีกว่าครับ นี่นะฮะเมื่อตอนต้นรายการเราพูดถึงว่าอากาศหนาวกำลังจะมา
ใช่
ค่ะ
เนาะเพราะตอนนี้ก็ช่วงปลายๆนะฮะต้นเขาเรียกว่าต้นไตรมาสสุดท้ายของปี
ค่ะ ใช่ปลายฝนต้นหนาว ไตรมาสสุดท้ายใช่
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับอากาศหนาวก็กำลังจะมานะครับอ่ะเดี๋ยวถามอาจารย์ดีกว่านะครับว่าแนะนำเกษตรกรนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฤดูต่างๆเนี่ยมันมีการปลูกอะไรที่มันแบบว่าได้เปรียบเออบางคนบอกว่าปลูกหลังหน้าฝนเข้าหน้าหนาวปลูกอันนี้จะดีมีไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วว่าเกษตรกรเนี่ยเขาปลูกพืชหมุนเวียนเนาะเออมันจะดีมันก็จะดีอ่ะคือเราก็ต้องดู
อืม อืม
คือถ้าเราแนะนำเราอยากจะบอกว่าวันนี้เราเช็คก่อนตลาดอะ
ต้องการอะไร
ต้องการอะไรแล้วก็อะไรที่มันได้ราคาดีเพราะ
อืม ครับ
อืม
ว่าตอนนี้ราคาของพืชผลทางการเกษตรมันผันผวน
ค่ะ
บางทีมันคิดว่าจะดีแต่มันไม่ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันต้องมามาดูว่าตอนนี้ปลูกอะไรแล้วเราจะได้ราคาอันนี้คือสำคัญมาก
จ้ะ
อืม
ตลาดต้องมาก่อนแต่ทีนี้เนี่ยวันนี้ถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยใช้เวลาสี่เดือน
จ้ะ
หรือว่าบางทีใช้ร้อยสิบวัน
จ้ะ
อืม
นะคะปลูกมาแล้วเนี่ยขายข้าวได้เกวียนหนึ่งห้าพันถามว่าเกษตรกรเป็นไงคะแซดเศร้า
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่มีกำไรแต่ว่ามันเป็นอาชีพก็คือต้องทำวันนี้เราลองปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
วิธีคิดของเราว่าอ่ะข้าวมันราคาไม่ดีเราลองมาปลูกอย่างอื่นดูซิ
อืม อืม
อย่างมีน้องมุกที่อยู่กำแพงแสนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเคยปลูกข้าว
ค่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าพอปลูกข้าวแล้วมันไม่ตอบโจทย์
อืม
อืม
นะคะคือทำยังไงมันก็เอ๊ะมันไม่ตอบโจทย์ทำไงก็เปลี่ยนวิธีคิดใหม่กลับมาปลูกพืชหมุนเวียน
ค่ะ
อืม
โดยการที่ว่าในช่วงต้นต้นปีก็ปลูกกระชาย
อืม
นะคะปลูกกระชายพอกระชายปลูกเนี่ยแต่ในการปลูกกระชายของเขาเขาจะปลูกข้าวโพดไปด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะข้าวโพดใช้เวลาเจ็ดสิบห้าวันเก็บกระชายใช้เวลา
อืม
ห้าถึงหก เดือน
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บข้าวโพดไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็คือมาเก็บกระชายตามแต่บางทีปลูก
ืม แล้วมาเก็บกระชาย
อืม
ข้าวโพดไปสองรอบแล้วนะกระชายแล้วถึงจะมาเก็บเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวโพดมันก็จะมาเลี้ยงกระชาย
อื
เสร็จแล้วก็พอ
อืม
ม
จากเก็บกระชายเสร็จเขาก็จะมาดูก็ปลูกผักอ่าแล้วก็มาปลูกข้าวโพดอ่อนแล้วก็มาปลูกอะไรคะมาปลูกข้าวโพดฝักหวานอ่าแล้วก็มา
อืม
อืม
ปลูกเผือกคือเขาหมุนเวียนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มาปลูกกวางตุ้งอ่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่อาจารย์ เป็นเกษตรกรนี่ต้องมีความรู้เรื่อง
เนี่ยค่ะ
management ด้วยนะฮะการจัดการ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งคือคือต้องคือเราต้องรู้ว่าเฮ้ยจะจัดการยังไงเพื่อใหู้
ถูกต้อง ค่ะ ถ ก
นอกจากพืชจะหมุนเวียนแล้วเนี่ยเงินใน
อืม
ใช่
กระเป๋าเราก็หมุนเวียน
จะหมุนยังไง
หมุนด้วย
ด้วย
<chuckles> ใช
อ่า
เออ
่
แล้วที่สำคัญที่สุดระบบการจัดการในแปลงที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เราเก่งเรื่องการปลูกก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการดูแลหรือระบบการจัดการในแปลงของเราไม่ดี
อืม
ค่ะ
นั่นมันก็คือไม่ตอบโจทย์
ครับ
อืม
เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาปลูกอะค่ะเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาปลูกอะไรก็แล้วแต่นะผลผลิตที่ออกมาเนี่ยคือมันได้น้อย
อืม
จ้ะ
บางทีมันก็ทำให้หมดแรงแต่ทำไมน้องมุกเขาปลูกแล้วมันได้เยอะล่ะ
ครับ
เออ
เนื่องจากว่าเขามองให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาดินตั้งแต่เริ่มต้น
เนาะ
อืม
อ่าหลังจากที่แก้ปัญหาดินได้แล้วเนี่ยพอเขาปลูกอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็
อืม ค่ะ
สบายๆ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าพืชมันสมบูรณ์แล้วก็คือแข็งแรงเสร็จแล้วเขาก็ตามด้วยดินดีต้นดีสูตร เอ บี ในเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆเขาใช้น้อยมากๆเลยเพราะ
ค่ะ
อืม ๆ
ว่าพอพืชมันสมบูรณ์มันมีความแข็งแรงมันมีความต้านทานโรคดีนะคะดินดีใส่ปุ๋ยก็น้อยต้นทุนก็ถูก
อืม ใช่ ต้นทุนก็ต่ำ
อืม
ถูกไหมสารเคมีใช้น้อยต้นทุนก็ต่ำลงไปอีกแต่
ใช
อืมๆ
่
ผลผลิตออกมาเป็นที่พอใจอย่างเงี้ยจะได้เงินเยอะๆใช
แล้ว ใบใหญ่ใบหนา
อื
่
ม
ใบใหญ่ใบหนาโดยเฉพาะดินดี
ตกใจมาก
ต้นดีสูตร เอ บีนะเวลาฉีดไปแล้วนี่คือเกษตรกรยอมรับเลยนะว่าหนึ่งนะคะการพุ่งตัวของต้นนี่ไวมากแต่มันเริ่มต้นจากระบบรากดีคือใช้ตัวแก้ดินมาก่อน
ใหญ่ ค่ะ ค่ะ อืม จ้ะ
เสร็จแล้วมาต่อยอดด้วยข้างบน
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะทำอะไรมันก็คือจะง่ายนะคะเหมือนอย่างในแปลงอย่างเงี้ยอันนี้คือทุเรียนเนาะ
จ้ะ
อ่ะอย่างทุเรียนอย่างเงี้ยถ้าเรามีการใช้ตัวแก้ดินเป็นประจำนั้นในการฉีดพ่นลงพื้นสวนแบบนี้นะเราบอกได้เลยว่าปัญหาพวกไฟทอปเทอร่าฟิล
ครับ
ฟิวซาเรียมแอนแทรคโนสมันจะไม่เกิดขึ้น แต่เราต้องใช้เป็นประจำเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเราฉีดไปแล้วเนี่ยหนเดียวแล้วมันหายไปเลย
ค่ะ หายแล้วก็จบอืม
อืม
มันจะต้องมีการคุมด้วย
จ้ะ
อืม
นะคะ เสร็จแล้วในเรื่องของการฉีดพ่นทางใบเราบอกแล้วอะค่ะว่าพอใบวันนี้เราปลูกแล้วอะติดแล้วร่วง
จ้ะ
อืม
ติดแล้วไม่สมบูรณ์
จ้ะ
ดอกไม่ใหญ่
อืม
ผลผลิตไม่ดี
ค่ะ
อืม
รสชาติไม่อร่อย
อืม
มันก็คือเกิดจากอะไรคะ ความไม่สมบูรณ์จากการที่เราใส่อาหารเข้าไป เพราะฉะนั้นทางดินและทางใบมันจึงสัมพันธ์กันหมด
อืมอืมแล้วฟังจากที่อาจารย์พูดแล้วดูจากภาพที่
อืม
ค่ะ
เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือคนใช้ก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ ถ
ใช่
คือไมู่ใช่
ก
ค่ะไม่ต้องมีชุด
แค่แบบว่าผู้บริโภคอย่างเดียวนะ
อ่
ใช่ค่ะ
คนที่ใช้ที่ใช้ตัวนี้นะฮะสูตร
า
A สูตร B นะครับ
ค่ะ
หรือว่าตัวแก้ดินเนี่ยนะครับสังเกตว่าเขาเขา
ค่ะ ไม่ต้องคาดแมส
ไม่ต้องมีชุดไม่ต้อง
ไม่
อ่
มีอะไรเลย
จริง
า
อืม
ๆมันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราใช้สารเคมีปิดนู่นปิดนี่คุมทั้งตัว
ค่ะ ค่ะ ถูก ถูก
สุดท้ายก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่ดี
ใช
ถูก
แต่ตัวนี้เราพยายามคิดมาเพื่อให้กับผู้ใช้ที่เอาไป
่ ใช
ค่ะ
ใช้จริงๆเนี่ยไม่เป็น่ อันตราย
ใช
ถูกค่ะ
อาจารย์ตัวนี้ไม่มีสารเคมีเลยเนาะ
่
ไม่มีค่ะ อันนี้เราบอกได้เลยนะคะว่าเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ
ค่ะ
เพราะเราบอกแล้วว่าโดยเฉพาะตัวแก้ดินนะคะ
อู้
โดนตัวได้ โดน
อา
อืม
หน้าได้ ไม่อันตราย แล้วก็ตัวสูตร
ครับ
เอ บี ของเราตัวนี้เป็นอะมิโนเปปไทด์สูตรธรรมชาติที่สุด
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดนเนื้อโดนตัวปลอดภัยไม่มีความเป็นอันตราย
ใช่
ค่ะ
อาปลอดภัย
อืม
คนใช้ก็ไม่ต้องเสี่ยงเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าเมื่อก่อนบางเจ้าของสวนก็ไม่ฉีดเองไปจ้าง
ถูก ค่ะ ใช
คนเขามาฉีด
่
เพราะว่าไม่อยากจะ <chuckles> ไม่อยากจะป่วย
ใช่เพราะว่า
ไม่มีใครอยากเข้าโรง
ใช
แต่ตอ่ นนี้ก็ไม่อืม
พยาบาลอืม
แต่แต่บางคนก็บอกว่ารู้แหละว่ามันอันตราย
ค่ะ
แต่เงินน่ะฉันก็ต้องรับฉีด
ใช
ถูกไหมแต่วันเนี้ยคือเสา
่ค่ะ
เราสามารถจ้างเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าเราฉีดเองก็ได้ แต่เราไม่ต้องเสี่ยงไปโรงหมอ
อืม ใช่
ไปเข้าโรงบาล
ใช่
เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีที่จะสะสมในร่างกาย
ใช่แล้วสำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าเราปลูกแบบที่ว่าไม่มีสารเคมีนะ
อืม
ค่ะ
การขายเนี่ยเรียกราคาได้
อืมเนาะ
อืม
คือมันจะได้เรื่องของราคา
อืม
เพราะว่ามันมีคำว่าปลอดภัยอยู่ในนั้นนะ
อืม
ค่ะ
คะ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยสังเกตไหมว่าพออายุมากขึ้นเขาจะเขาเรียกว่าแข้งขาอ่อนแรงกันหมดนะ
อืม
อืม
จากสารเคมีและคุณภาพชีวิตก็ไม่ได้
อืม
วันนี้หาเงินมาทั้งชีวิตเลยอ่ะ
เนาะ
จ่ายค่าหมอหมด
จ่ายค่า อืม จ่ายค่าหมอ
ใช่
<laughs> อ่ะดังนั้นสรุปนะครับว่าในช่วงหลังฝนแบบนี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ควรจะดูเรื่องของเศรษฐกิจก่อนตลาดต้องการอะไร
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
และลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นพืชที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนาน สามสี่เดือนเป็นต้นไปเนี่ยมันดูนานเกินไปลอง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ปลูกพืชพืชหมุนเวียน
อืมระยะสั้น
อ่าพูดระยะสั้น
ระยะสั้นเอาตรง
อืม
อ่า
นี้ก่อน พอตรงนี้ได้เงินไปปลูกตรงนี้ตรงนี้ได้มันมันจะได้หมุนเวียนทั้งพืชแล้วก็เศรษฐกิจในกระเป๋าของเราด้วย
ค่ะ อืม ใช
ใช่ๆ
นะครั่บนี่คือคำแนะนำจากอาจารย์แต่สุดท้ายแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่ไปด้วยนะครับหนึ่งคือประหยัดต้นทุนสองผลผลิตดีแล้วก็สามคือปลอดภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ทั้งหมดเนี่ยใช้สูตรเนี่ยร่วมกันเลย
ค่ะ ใช่
ใช่
แก้ดินแล้วก็สูตร เอ บี
ใช่
อืม
ใช่ ก็คือใช้คู่กันได้ ฉีดผสม ผสมด้วยกันก็ได้
กระเด็นก็ได้เพราะคือ
หรือว่าจะฉีดตัวนี้ก่อน หรือว่ามาฉีดตัวนี้
ใช่ค่ะ
สมมุติตัวนี้ดิน ตัวนี้มี
ค่ะ
มีใบต้นผลแล้ว เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ ใช่
ใช่ เนี่ย จะเป็นไร่ จะเป็นนา จะเป็นกล้วย
ใช้ได้หมดค่ะ
หรือพืชแบบไหนเอ่อ
ใช่
มะเขือเทศ กระชาย ถั่วฝักยาวข้าวโพดแตงกวาพืชยิ่งพืชลงหัวเนี่ยดีเลยเพราะว่ายิ่งตัวแก้ดินดีหรือว่าพืชระยะสั้นตอนนี้เขามีปลูกพืชระยะสั้นมีประเภทไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ได้หมด ค่ะ ประเภทพืชผักค่ะ เพราะว่าพืชผักมัน
ค่ะ
สี่สิบห้า วันเก็บนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อ่า
ผักกวางตุ้งนะคะ
กวางตุ้ง
หรือว่าจะปลูกพริกนะคะแต่ว่า
อ่ากวางตุ้งพริก
เอ่อ ปลูกพริกนี่ก็ดีนะ ปลูกพริกเนี่ยคือปลูกไปครั้งคือเขาจะเก็บไปประมาณปีหนึ่งอ่ะ
อ๋อปลูกทีเดียวแล้วที่เหลือเก็บผลผลิต
อ่า อ่า ค่ะค่ะเนี่ยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยนะ
โอ้ หรือจะเป็นพวกผักสลัด
บางทีมันก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่าพริกเนี่ยพอปลูกไปพอ
ค่ะ
หกสิบ วันเนี่ยเขาก็จะเก็บรุ่นแรกแล้ว แล้วก็จะมี
อืม
อืม
การเก็บขึ้นอยู่กับว่ามันจะเก็บได้ยาวแค่ไหน
อ
อ่า
อื
ืม
ม
ค่ะ
นะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับในเรื่องของเศรษฐกิจเอ่ยสภาพอากาศสภาพแวดล้อมใดๆแล้วก็ต้องมีการกระตือรือร้นแล้วก็ในการปรับตัวสม่ำเสมอค่ะคุณผู้ชมคะเอาช่วงนี้ใครที่บอกว่าอยากจะปรับตัวแล้วปรับราคาขึ้นไหมไม่ปรับราคาขึ้นเข้าสู่ช่วงนี้เกษตรโปรดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ อืม
เราปรับตัวค่ะแต่ราคาเราไม่ปรับเห็นไหมว่าตรึงราคาเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับเซตนี้สูตร A สูตร B ค่ะสูตรชุดคู่โตไวใบเขียวผลดกใช้งานได้ดี สี่สิบ ไร่วันนี้ซื้อ สองแถม สี่ คุ้มมากได้ดีๆต้นดีนะคะ สี่ ขวดด้วยกันสีเขียว สอง สีแดง สอง สูตร เอ บี นะยังไม่พอเรามีพืชสู้งานให้อีก สอง ซองค่ะใช้นิดเดียวเท่านั้นเรามีช้อนเล็กๆให้เป็นหัวเชื้อผสมเอาไป booster ด้วยนะคะเป็นอะมิโนพืชเข้มข้นด้วยใช้คู่การเร่งแป้งเร่งหัวเร่งน้ำหนักเจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะฉีดได้เลยสมมติว่ามีปลายทรงพุ่มฉีดได้ฉีดคุมใบได้เลยมีดอกฉีดดอกฉีดขั้วได้หมดเลยกับสูตรนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสองแถมสี่ชุดนี้แต่ถือว่าคุ้มมากคุณผู้ชมค่ะซื้อไปใช้เถอะนะแล้วก็ช่วยทำให้ในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชของคุณนะคะแมลงศัตรูพืชต่างๆก็จะไม่มารบกวนด้วยเพราะว่าพืชของคุณแข็งแรงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทศูนย์
อืม อืม
สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งค่ะ
อ่ะส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับที่วันนี้นำเสนอนะครับวันนี้เราพูดบ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ดินนะฮะถ้าดินดีเนี่ยนะครับต้นก็จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ดูดซึมได้ดีตัวนี้คือแก้ดินนั่นเองนะครับวันนี้ถ้าอยากจะได้นะครับเซตนี้สี่ขวดสี่ลิตรนะครับสี่ขวดสี่ลิตรใช้งานได้ถึงสี่สิบไร่
ใช่ จ้ะ
อืม
คุ้มอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเซตไหนก็ตามนะครับวันนี้คุณได้ใช้ยาวๆเลยสี่สิบไร่แล้วใช้ได้กับพืชผลนาแปลงข้าวอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมครับราคาปกติเนี่ยนะครับสี่ขวดนี้นะซื้อสองแถมสองเนี่ยคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มเอาไม่ถึงพัน
จ้ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพอเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับโทรหาเราที่ศูนย์สองครับหกหกหก ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งย้ำศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งกดมาก่อน
ค่ะ
สนใจเซตไหนสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนบอกเขาได้บอกได้เลยศูนย์สอง
บอกได้เลยอืม
หกหกหก ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงของแท้ต้องที่ทีวีไดเร็คครับ อ่ะคุณผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วกดโทรศัพท์มาพูดคุยได้
ใช่ ได้ได้
มีปัญหามีคำถามฝากไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจออาจารย์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมานั่งถามแบบนี้นะครับเพราะ
ใช่
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนั่งเครียดคนเดียว
อืม
ไม่รู้จะไปนั่งเครียดทำไม
มันไม่มีทางออก
ค่ะ
มันไม่มีทางออกปัญหามันเจอกันทุกเรื่องอยู่แล้วนะฮะน้ำเอ่ยอากาศเอ่ยนะฮะไหนจะโรคอะไรต่างๆถามอาจารย์ดีกว่า
อืม อืม ค่ะ
อืม
ให้อาจารย์ฝากถึงให้กำลังใจกับเกษตรกรที่ตอนนี้บอกว่าผลผลิตราคาหนุนกระตก
อืม
ทุกอย่างมันก็เริ่มจะไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่ดี
อืม
ให้มีกำลังแรงใจสู้ต่อไปค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าให้สู้ต่อไปนั่นแหละนะ แต่ทีนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เราอย่ามัวแต่ท้อแท้เนาะ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ดี แต่ว่าอาชีพของเราคือทำการเกษตร เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยคือมีชีวิตที่ดีได้ก็คือ หมายความว่าเราต้องมีการปรับตัว ก็คือเราต้องมาปรับที่เรื่องของการดูแลก่อน
อืม
วันนี้สิ่งที่จะช่วยเราได้คือการดูแลดินให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าดินมันดีเนี่ยนะคะ ปลูกอะไรก็แล้วแต่ผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้น มันจะงอกงาม แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อยลงนะคะ ลดต้นทุนในการผลิตให้ได้ วันนี้ถ้าลดต้นทุนการผลิตได้นั่นหมายความว่าพืชผลทางการเกษตรมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็เราได้ผลผลิตที่มากพอเราก็จะสามารถอยู่ได้
อืม
แล้วก็คือมีกำไร แล้วก็ บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะวนไปเวียนมานะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาที่ราคามันดีขึ้น
อืม
อืม
วันนั้นน่ะเราเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนอ่า
อืมนะครับเราพูดถึงหน้าฝนเนี่ยแหละฟ้าหลังฝน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ของ
อืม
สวยงามเสมอ
แท้เลย สวยงามเสมอนะครับอ่ะติดตามช่องเราไว้นะครับทางททบห้าแล้วก็เวลาเดียวกันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ